ครับ การนำรถยนต์ข้ามด่านชายแดน ไทยที่บ้านห้วยโกนนะครับ ด่านสากลพรมแดนบ้านห้วยโกนไปยังสปป.ลาว ไม่ยุ่งยากนะครับ ไม่ยุ่งยาก เรามีรถยนต์ส่วนตัวนะครับ เราก็มาที่ด่านนะครับ หน้าด่านแล้วก็ขอตม.2นะครับ คือ รายละเอียดเกี่ยวกับพาหนะตม.3บัญชีคนโดยสารคือคนที่ติดตามไปด้วยตม.4คือข้อมูลเกี่ยวกับ คนขับรถนะครับ หรือเจ้าของรถนะครับ โดยเราต้องเตรียมพาสปอร์ตนะครับพาสปอร์ตของเรา สีม่วงนี้เป็นพาสปอร์ตรถยนต์และ เล่มคู่มือรถนะครับ เมื่อมาเราก็มาเขียนข้อมูลนะครับ เขียนข้อมูลก็ไม่ยุ่งยากนะครับ เขียนได้เองเลย เพราะทางเจ้าหน้าที่ได้ทำตัวอย่างแปะไว้ที่ โต๊ะแล้วนะครับ ก็แค่กรอกตามนะครับ แล้วก็ไปยื่นที่ เจ้าหน้าที่นั่งประจำอยู่นะครับ ยื่นเอกสารพร้อมกับชำระเงิน60 บาทนะครับ แค่ 60 บาทเราก็สามารถข้ามไปยังฝั่งลาวได้แล้ว เจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกดีมากนะครับ ที่ด่านชายแดนห้วยโกน ทางนี้เจ้าหน้าที่จะคอยแนะนำนะครับ ถ้าเรามีความรู้พื้นฐานด้านภาษาอังกฤษก็ดีนะครับ เพราะว่าบางส่วนเราต้องใช้ ภาษาอังกฤษเขียนเพื่อกรอกข้อมูลนะครับ โดยการเอามาจากพาสปอร์ตของเรานั่นเองมาเขียน ก็ไม่ยุ่งยากอะไรแค่ลอกลงนะครับ ขอบคุณครับ